เปิด YouTube เข้าไปก็ไปเจอคลิปเล็บขบอีกทีนี้เนาะ
เขา
ใจเย็นพี่
เขาไอ้นี่เขาดู
ต้องดู TikTok แต่พี่ก็ลงเล็บขบที่
TikTok
TikTok เหมือนกันนะ
เออเออ
น้องเลิกติดตามได้เลยแล้ว
<laughs>
ไอ้นี่เป็นเดือนเลยนะนี่ใช่ไหม
นานนะเขาเมื่อคืนแม่เขาว่าเป็นตลอดเลยเป็นไม่หาย ดีขึ้นไหม พี่กดอย่างนี้โอเคไหม
น้องอุตส่าห์ไม่คุยกับพี่แล้ว
ดีขึ้นไหมคะ โอเคนะ <laughs> เอาสำลียัดไว้ก่อนนะ จะได้ไม่เจ็บ
พี่สาวเขางัดให้
คนไหน
พี่สาวเขา
มาพี่สาว
บอกถ้าไม่ให้งานเขาไม่พาไปเที่ยว
<laughs> ต้องขู่ใช่ไหม
เอ็นดู
มาทีนี้ข้างนี้ เอ็นขานิดนึง นี่ยังไม่ทันได้ทำเลยเลือดซิบออกมาแล้ว
มีกระตุกหน่อย
แสบไหม ไม่แสบนะ
ๆน้องว่าน่าจะเจ็บจนชาหมดแล้วพี่
<laughs> มันมันเกร็งตรงนี้แหละ
เออ พี่นารบกวนหน่อยพี่พี่บอกเฟิร์นให้หน่อยว่าลูกค้า book บ่ายสาม มือเท้า
นั่นน่ะคนนั่งอยู่
เฟิร์นทำอะไรอะนะ
เมื่อกี้ใครบอกเธอแล้วอ่ะ
โอเค
นั่งอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ยังไม่ได้บอก
พี่แน็กพี่แน็ก
ยังเออตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็
เดี๋ยวพี่ตัดข้างเล็บออกให้นะ มันจะได้ไม่โดนแผล นิดนึงนะคะ
แล้วก็คุณฝน คุณฝนบ่ายสามครึ่งถึงสี่โมง
ฝนไหน ฝนปะตอง
ฝนนั่นแหละ เออเสร็จแล้วก็ ว่าจะเอา เอาน้องเฟิร์นก็ได้หรือใครก็ได้ ส่งไอ้อ้วนไปนะ
สะดุ้งสะดุ้ง นิดเดียว นิดเดียว
มันเนื้ออ่อนตรงนั้นทั้งนั้นเลย
ใช่เพราะตรงนี้มันแตะไม่ได้เลย ตรงนี้แตะไม่ได้เลยพี่ เดี๋ยวขอตัดเล็บออกเลยนะ มันจะได้ไม่ไปโดนแผลตัวเอง มันไม่เจ็บ เดี๋ยวเลี้ยงเล็บใหม่หมดเลย
แล้วแต่น้อง <laughs> มีคนลุ้น <laughs> ช่วยกันลุ้น
ไม่มีอะไรปลอบใจน้องบ้างเหรอคะพี่เสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปกิน
อืม
เค เอฟซี อะไรแบบนี้
นี่ไงตัดตัดคาตัดคาไว้ตรงนี้ด้วย
กินไก่เลยเหรอ
ไม่ได้เอาออกให้น้อง ตัดคาตรงนี้ไว้ เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขอเคลียร์ตรงนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวงัดข้างในทีเดียวเลย
อย่าดึง
จะได้จบทีเดียว เคลียร์ข้างนอกก่อน
เห็นแล้วคัน
ต้องหาคนล็อกขาให้พี่ด้วย เพราะจริงๆอ่ะน้องไม่ได้เจ็บตรงนี้น้องเจ็บข้างในแต่ว่าน่าจะตัดกันไม่เป็นก็เลยกรรไกรโดนตรงนี้ แผลเวอะหมดเลย
หนิงว่าน่าจะมือไปโดนมากกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้หลุดไปรอบนึง อืม ได้กลิ่นไหม
เป็นภูมิแพ้ไม่ได้กิน <laughs> ได้กินเหรอ
อืม
แป๊บเดียวแล้ว
อ่ะนะตรงนี้เดี๋ยวพี่จะเคลียร์ข้างใน
อันนี้มันเวิร์กมากี่เดือนแล้วคะนี่
สองอาทิตย์
อ่า หนักมากแล้วนะ
หนักหนัก
หนักสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ได้นะเกือบเดือน
<laughs> ค่ะ อ่า
อืมแปลว่าไม่ได้แคะมาเป็นสิบวัน
อืมปกติก็แคะแบบนี้ใช่ไหมคะแบบที่หนูแคะให้อย่างนี้ไหมหรือว่าไม่ลึกขนาดนี้ หรือว่าแค่ตัดเอาล็อกไว้ จับไปเลยนะ
แป๊บนึงนะ
ไม่ได้ลึกมากเขาไม่ทน
ทนนิดนึงนะ
อืมจับไว้นะ
ถ้าเกิด
เพราะว่าตรงเนี้ยค่ะลูกค้าตัดคาไว้อ่ะเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูนะ เนี่ยสังเกตได้เลยตรงแถวเนี้ยไม่มีไม่มีอะไรจะมามีตรงนี้แล้วก็ข้างในเนี้ยค่ะเห็นไหมเล็บตรงเนี้ย
อืม
อืมมันจะมีฝังข้างในมันเอาออก
ตัดใช่ค่ะ ตัดคาไว้เดี๋ยวหนูของงัดตรงนี้ออกให้น้องนะ แล้วก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ทีเนี้ยเดี๋ยวพี่ต้องหาเวลาพาน้องมานะคะถ้าน้องเริ่มเจ็บอีกนะ จับไว้นะออยจับไว้นะ น้องอดทนนิดนึงนะคะ ออยจับไว้นะ
จับไปอยู่ นิดเดียวค่ะ ชู่
นิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ
นิดเดียวค่ะ นิดเดียวละนิดเดียวละ
เล็บเล็บเล็บ
ริชเนลสวัสดีค่ะ ค่ะ
แล้วเล็บแข็งมากของน้องอ่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะพี่ ค่ะสวัสดีค่ะ ลูกลูกค้า